การเติบโตแบบก้าวกระโดดของตลาดรถยนต์ไฟฟ้าเมื่อ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะในเมืองไทย ผนวกกับการสนับสนุนจากทางภาครัฐ ที่เพิ่งมีนโยบายลดภาษีและให้เงินสนับสนุน ยิ่งช่วยทำให้เกิดการขยายตัวของตลาดรถยนต์ไฟฟ้าอย่างรวดเร็ว แต่การเติบโตอาจจะไปไม่ได้ไกลอย่างที่ควรจะเป็น หาก segment รถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในตลาดอย่างรถกระบะขนาดหนึ่งตัน ไม่มีตัวเลือกที่เป็นเวอร์ชั่นไฟฟ้า ครั้งหนึ่ง ค่ายรถยนต์น้องใหม่จากจีน อย่าง Great Wall Motor หรือ จี ดับเบิลยู เอ็ม ประเทศไทย เคยสร้างความฮือฮาด้วยการนำเอารถกระบะไฟฟ้า Power มาอวดโฉมในงานแสดงยานยนต์เมื่อ หนึ่งถึงสอง ปีก่อน แต่หลังจากนั้นก็ไม่มีสัญญาณการเปิดตัวใดๆในเมืองไทย แม้แต่รุ่นเครื่องยนต์สันดาปภายใน แต่ล่าสุดรถกระบะคู่แฝดของ MG Extender อย่าง LDV T60 อาจจะกลายเป็นรถกระบะไฟฟ้าขนาด หนึ่ง ตันรุ่นแรก ที่มีการผลิตเพื่อจำหน่ายในแบบ Mass Production หลังจากที่มีสื่อในออสเตรเลียรายงานว่า LDV T หกสิบ เวอร์ชันไฟฟ้า จะถูกแนะนำเข้าสู่ตลาดออสเตรเลียภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบสอง นี้ หลังจากที่มีการอวดโฉมในประเทศเพื่อนบ้านอย่างนิวซีแลนด์ด้วยรุ่น EVT หกสิบ ซึ่งมีการเปิดรับจองกันไปแล้ว Artico Automotive ตัวแทนจำหน่ายรถยนต์แบรนด์ แอล ดี วี ในประเทศออสเตรเลีย ได้ทำตลาดรถกระบะ แอล ดี วี ในแดนจิงโจ้มาก่อน และกำลังจะสร้างประวัติศาสตร์ ด้วยการจำหน่ายรถกระบะไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในตลาดแห่งนี้ เรียกว่าตัดหน้ายักษ์ใหญ่อย่าง โตโยต้า ฟอร์ด มิตซูบิชิ อิซูซุ และนิสสัน ที่ตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนใดๆ ในการเข้าสู่ตลาดรถกระบะไฟฟ้าขนาดกลาง ในเรื่องของราคาจำหน่าย LDV T หกสิบ ไฟฟ้ายังไม่มีการยืนยันออกมา แต่คาดว่าจะสูงกว่ารุ่นเครื่องยนต์ดีเซลอยู่ราว สองหมื่น เหรียญออสเตรเลีย หรือราว สี่แสนแปดหมื่น บาท ผู้บริหารของ แอล ดี วี ยังให้สัมภาษณ์สื่อในออสเตรเลีย เกี่ยวกับแผนการเปิดตัวรถกระบะและรถอเนกประสงค์ไฟฟ้าในอนาคต ว่าจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ในฐานะที่ แอล ดี วี เป็นผู้นำในตลาดรถเพื่อการพาณิชย์ระบบไฟฟ้า โดยรถกระบะ แอล ดี วี รุ่นแรกอาจจะมีข้อจำกัดอยู่บ้าง เช่น มีเฉพาะรุ่นขับเคลื่อนล้อหลังเพียงระบบเดียว ระยะทางวิ่งต่อชาร์จที่ไม่มากนัก และความสามารถในการลากจูงโหลดที่ไม่สูงมาก ซึ่ง LDV T หกสิบ รุ่นเครื่องยนต์ดีเซล มีระยะทางการขับขี่สูงสุด หกร้อย กิโลเมตร เมื่อเติมน้ำมันเต็มถัง และสามารถลากจูงโหลดที่มีน้ำหนักสูงสุดได้ที่ สามพัน กิโลกรัม ในขณะที่เวอร์ชันไฟฟ้า คาดว่าเมื่อชาร์จไฟเต็มความจุแบตเตอรี่แล้ว รถสามารถแล่นไปได้ไกลสูงสุดที่ สามร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร และสามารถลากจูงโหลดที่มีน้ำหนักสูงสุดได้ที่ หนึ่งพัน กิโลกรัม ซึ่งหากมีการลากจูงโหลดในระดับน้ำหนักที่ว่าคือ หนึ่งพัน กิโลกรัม ระยะทางวิ่งสูงสุดจะลดลงเหลือเพียง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรเท่านั้น หรือลดลงไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ LDV EVT หกสิบ ที่จะทำตลาดในประเทศนิวซีแลนด์ จะมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง ตัว ที่ให้พละกำลังที่ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลวัตต์ หรือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยสิบ นิวตันเมตร ส่วนความจุไฟฟ้าของแบตเตอรี่ยังไม่มีการเปิดเผย แต่มีรายงานในบางประเทศว่าแบตเตอรี่มีขนาด แปดสิบแปดจุดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง จากสมรรถนะระดับนี้ทำให้ LDV EVT หกสิบ น่าจะเหมาะกับการใช้งานที่ไม่หนักมาก และแม้ว่า LDV EVT หกสิบ จะเหมือนเป็นรถกระบะไฟฟ้ารุ่นบุกเบิกที่ แอล ดี วี ต้องการทดสอบตลาดดูก่อน แต่บริษัทก็มีแผนในการเปิดตัวเวอร์ชันออฟโรดที่มีความจุแบตเตอรี่มากกว่า และระยะทางวิ่งต่อการชาร์จที่ไกลกว่าเดิม การขยับตัวของ แอล ดี วี ย่อมสะท้อนแผนงานของ MG Extender ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยเช่นกัน ซึ่งแน่นอนว่าหาก EVT หกสิบ ประสบความสำเร็จในการทำตลาด ไม่ว่าจะเป็นที่นิวซีแลนด์หรือออสเตรเลีย คาดว่าเราก็น่าจะได้เห็นการเปิดตัว MG Extender EV หรือ Extender เวอร์ชันไฟฟ้าในเมืองไทยอย่างไม่ต้องสงสัย และเงินสนับสนุน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ก็น่าจะช่วยให้ MG Extender กลายเป็นรถกระบะที่มีโอกาสในการแข่งขันมากกว่าคู่แข่งในตลาด ที่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจน ในเรื่องของการทำตลาดรถกระบะไฟฟ้า ยกเว้น จี ดับเบิลยู เอ็ม ที่น่าจะมีความพร้อมไม่แพ้ เอ็ม จี พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ